สล็อตปรับใหญ่ อิซักนำทัพแทนเอคิติเก้ เกมดวลพาเลซ สวัสดีครับแฟนหงแดงทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงแดงอัปเดต วันนี้เรามีประเด็นใหญ่ที่กำลังถูกพูดถึงในหมู่เดอะค็อปทั่วโลกครับ Arne Slot เตรียมทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลหลังจากที่ Hugo Ekitike โดนแบนจากเกมคาราบาวคัพและส่งผลให้ Alexander Isak ต้องก้าวขึ้นมารับผิดชอบมากขึ้นกว่าเดิม ในเกมคาราบาวคัพที่ลิเวอร์พูลเฉือนเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง ประเด็นที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุดไม่ใช่ชัยชนะ แต่เป็นการที่เอคิติเก้ถูกใบแดงไล่ออก เพราะถอดเสื้อดีใจ ทั้งที่มีใบเหลืองอยู่แล้ว Arne Slot ถึงกับบ่นว่านั่นคือความผิดพลาดที่โง่เขลาและไม่จำเป็น ผลที่ตามมาคือลิเวอร์พูลต้องลงเล่นพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ โดยไม่มีศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศส และนี่แหละครับ คือโอกาสของ Alexander Isak ศูนย์หน้าป้ายแดงค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่หลายคนรอคอยให้เขาประเดิมในลีกอย่างเต็มตัว วันเสาร์นี้ลิเวอร์พูลจะไปเยือนเซลเฮิร์สพาร์คบ้านของ Crystal Palace โดยเป้าหมายคือการเก็บชัยชนะนัดที่ เจ็ด ติดต่อกันจากทุกรายการ ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์จะกลับมาเฝ้าเสา หลังเดินทางไปงานประกาศรางวัลบัลลงดอร์ที่ปารีสพร้อมเวอร์จิลฟานไดค์กองหลัง ฟานไดค์จะยืนคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ ขณะที่แบ็กซ้ายคาดว่าเป็นมิลอสเคอร์เกสแทนแอนดี้โรเบิร์ตสันที่ยังไม่พร้อมเต็มที่ แบ็กขวาเป็นตำแหน่งที่น่าจับตามอง เพราะเจเรมี่ฟริมปองกับโคเนอร์แบรดลีย์ต่างกำลังแย่งโอกาสลงตัวจริง แต่สื่ออังกฤษหลายสำนักคาดว่าสล็อตอาจเลือกใช้แบรดลีย์ที่เพิ่งได้โอกาสจากม่านนั่งสำรองในเกมล่าสุด ในแดนกลาง ความสดใหม่กลับมาอีกครั้ง เมื่อไรอันกราเฟนเบิร์ชพร้อมคืนสนาม ร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซบอสไล และฟลอเรียนเวียส ซึ่งทั้ง สาม คนนี้กำลังแย่งชิงพื้นที่อย่างดุเดือด ฝั่งรุก แน่นอนว่ามี Mohamed Salah กลับมาเป็นตัวจริง ขณะที่ทางซ้ายต้องลุ้นว่าสล็อตจะให้ Federico Chiesa ต่อเนื่องจากฟอร์มที่ดีในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน หรือจะดรอปไว้สำรองก่อน เพราะคู่แข่งอย่างพาเลตนั้นแข็งแกร่งกว่าทีมจากลีกล่างเยอะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคืออิซักที่จะได้รับโอกาสนำทัพแนวรุกในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายมาลิเวอร์พูล เขาเพิ่งได้ลงเล่นรวมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเท่านั้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคม แต่ด้วยสถานการณ์ของเอคิติเก้ที่ถูกแบนทำให้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้เขา นี่คือบทพิสูจน์สำคัญว่าค่าตัวมหาศาล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์จะตอบแทนสโมสรได้แค่ไหน และแฟนบอลเองก็คงอยากเห็นว่าเขาจะประสานงานกับซาร่าและแผงมิดฟิลด์ได้เข้าขากันหรือยัง Crystal Palace ถือเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้เหนียวแน่น และบรรยากาศที่เซลเฮิร์สพาร์คไม่เคยเป็นงานง่ายสำหรับทีมใหญ่ๆ ลิเวอร์พูลในยุคก่อนของเบรนแดน โรเจอร์ส หรือแม้แต่ช่วงต้นของเจอร์เก้นคล็อปก็เคยเจอฝันร้ายที่สนามนี้มาแล้วหลายครั้ง ดังนั้นสิ่งที่สล็อตต้องการไม่ใช่แค่การเล่นเกมรุกที่ดุดัน แต่ต้องมีสมาธิในเกมรับ โดยเฉพาะลูกตั้งเตะที่พาเลซทำได้ดีมาตลอด คำถามที่อยากชวนแฟนหงส์ทุกท่านคิดตามก็คือ คุณเชื่อมั่นแค่ไหนว่าอิซักจะสามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้ในเกมใหญ่ครั้งนี้ และถ้าเป็นคุณจะเลือกส่งเคียซ่าเป็นตัวจริง หรือเก็บไว้ใช้ในช่วงท้ายเกมเพื่อเปลี่ยนจังหวะ ฝากความเห็นไว้ได้เลยครับ เลโอนี่เจ็บเข่า ลิเวอร์พูลกังวล อาจผ่าตัดยาว วันนี้เราจะมาอัปเดต อาการบาดเจ็บของ Giovanni Leoni ที่ทำให้หลายคนรู้สึกใจหายครับ เพราะเป็นเรื่องของแนวรับดาวรุ่งที่แฟนบอลหลายคนเฝ้าติดตาม Giovanni Leoni ที่เพิ่งย้ายมาจากปาม่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา และได้ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในเกมคาราบาวคัพนัดล่าสุด แต่กลับต้องจบเกมก่อนเวลา เพราะอาการบาดเจ็บหัวเข่า เลโอนี่ลงสนามเคียงข้างโจโกเมส และถือว่าเป็นโอกาสทองของเขาที่จะได้พิสูจน์ตัวเองในแอนฟิลด์ แต่หลังจากผ่านไป แปดสิบเอ็ด นาที เขาถูกปะทะบริเวณข้างสนาม และไม่สามารถเล่นต่อได้ ทีมแพทย์ต้องหามออกไปทันที บรรยากาศในตอนนั้นทำให้แฟนบอลเงียบไปทั้งสนาม จนถึงตอนนี้สโมสรยังไม่ได้ประกาศรายละเอียดอย่างเป็นทางการ แต่มีรายงานจากสื่ออิตาลีและอังกฤษตรงกันว่า เลโอนี่อาจมีอาการเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด เอ ซี แอล ซึ่งถ้าเป็นจริงจะต้องเข้ารับการผ่าตัดและพักฟื้นนานถึง หก เดือน หมายความว่าเขาอาจกลับมาได้เร็วที่สุดเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียว ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ถือว่าน่าเสียดายมากครับ เพราะเจ้าตัวยังอยู่ในช่วงที่กำลังปรับตัวและพัฒนาตัวเองกับทีมใหม่ หลังเกม เลโอนี่ได้โพสต์ข้อความบนอินสตาแกรมว่า ผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ นี่ไม่ใช่การเปิดตัวที่ผมฝันไว้ แต่ผมสัญญาว่าจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อกลับมาเล่นที่สนามอันมหัศจรรย์แห่งนี้ให้เร็วที่สุด ประโยคนี้สะท้อนให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ของเขาครับ ถึงแม้จะเจ็บแต่ยังมุ่งมั่นที่จะกลับมาในฐานะนักเตะลิเวอร์พูล การบาดเจ็บของเลโอนี่ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นชุดใหญ่รายที่สอง ที่พลาดเกมกับ Crystal Palace สุดสัปดาห์นี้ รวมกับ Hugo Ekitike ที่ถูกแบนเพราะใบแดงในเกมก่อน Arne Slot จึงต้องปรับแผนเกมรับและแนวรุกไปพร้อมกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อเกมนี้มีความสำคัญในการรักษาสถิติชนะต่อเนื่อง ในเชิงกลยุทธ์ การขาดเลโอนี่อาจไม่กระทบโดยตรงต่อ สิบเอ็ด ตัวจริง เพราะเขายังเป็นตัวเลือกสำรอง แต่ในระยะยาวถือว่าส่งผลต่อโครงสร้างทีม เนื่องจากลิเวอร์พูลกำลังสร้างขุมกำลังใหม่ ที่ผสมผสานนักเตะประสบการณ์สูงกับดาวรุ่ง หากเลโอนี่ต้องพักยาว นั่นหมายถึงทีมเสียโอกาสพัฒนาเซนเตอร์แบ็กอายุน้อยไปอีกครึ่งปีเต็ม และอย่าลืมว่าในอดีตลิเวอร์พูลเคยเจอปัญหาบาดเจ็บ เอ ซี แอล มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นออกซ์เลดแชมเบอร์เลนหรือเวอร์จิลฟานไดเอง ซึ่งล้วนต้องใช้เวลานานกว่าจะกลับมาอยู่ในระดับสูงได้ คุณคิดว่าเลโอนี่ควรเข้ารับการผ่าตัดทันทีเพื่อกลับมาอย่างมั่นคง หรือควรรักษาแบบประคับประคองก่อน และคุณมองว่าการบาดเจ็บครั้งนี้จะกระทบต่อการสร้างทีมใหม่ของสล็อตในฤดูกาลนี้แค่ไหน ลองแชร์ความคิดเห็นกันครับ ลิเวอร์พูลชนพาเลซจับสลากคาราบาวคัพรอบ สี่ เราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนจากการจับสลากฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพรอบ สี่ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับคู่แข่งจากพรีเมียร์ลีกอย่าง Crystal Palace ต้องบอกว่าการผ่านเข้ารอบครั้งนี้ไม่ใช่งานง่ายครับลิเวอร์พูลเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตันไปแบบหืดจับ สองต่อหนึ่ง โดยเกมนั้น Alexander Isak ยิงประตูแรกในสีเสื้อหงส์แดง และ Hugo Ekitike ยิงประตูชัยช่วงท้ายเกม แต่เจ้าตัวก็มาถูกไล่ออกจากสนาม เพราะถอดเสื้อดีใจจนโดนเหลืองที่ สอง จุดที่น่าสนใจคือ Federico Chiesa โชว์ฟอร์มเด่นด้วยการทำแอสซิสต์ถึง สอง ครั้งในเกมเดียว ถือเป็นสัญญาณบวกสำหรับการปรับตัวของเขาในฟุตบอลอังกฤษ ผลการจับสลากคาราบาวคัพรอบ สี่ มีดังนี้ครับ อาร์เซนอลพบไบรตัน กริมสบี้ทาวน์พบเบรนท์ฟอร์ด สวอนซีซิตี้พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบท็อตแนมฮอสเปอร์ เร็กซ์แฮมพบคาร์ดิฟซิตี้ ลิเวอร์พูลพบ Crystal Palace วูฟส์พบเชลซี ไวคอมวันเดอเรอร์สพบฟูแล่ม รอบนี้ถือว่าน่าติดตามมากครับ เพราะมีหลายคู่ใหญ่ อย่างเช่น นิวคาสเซิลเจอกับท็อตแนม และวูฟส์เจอกับเชลซี ส่วนลิเวอร์พูลก็ต้องเจอทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับเหนียวแน่นอย่าง Crystal Palace ถ้ามองตามศักยภาพ แน่นอนว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าพาเลซแต่บอลถ้วยมักมีเซอร์ไพรส์เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมใหญ่มัก rotation ให้นักเตะสำรองและดาวรุ่งได้โอกาส ซึ่งเป็นทั้งข้อดีและความเสี่ยงในเวลาเดียวกัน สิ่งที่ต้องจับตาคือการแก้ปัญหาขาด Hugo Ekitike จากโทษแบน และสภาพร่างกายของนักเตะที่เพิ่งกรำศึกหนักมาในพรีเมียร์ลีก สล็อตอาจต้องตัดสินใจเลือกระหว่างการเน้นถ้วยนี้จริงจัง หรือใช้เพื่อสร้างความมั่นใจให้นักเตะบางคน เช่น อิซักที่กำลังเร่งหาฟอร์ม หรือเคียซ่าที่กำลังปรับตัว นิวคาสเซิลกับท็อตแนมถือเป็นคู่เอก เพราะทั้งสองทีมต่างอยู่ในกลุ่มท็อปของลีก อาร์เซนอลเจอไบรตันก็น่าสนใจ เพราะไบรตันขึ้นชื่อเรื่องเกมบุกที่สร้างปัญหาได้ทุกทีม ส่วนแมนซิตี้ไปเยือนสวอนซี นี่อาจเป็นเกมที่เป๊ปกวาดิโอลาใช้โอกาสให้แข้งสำรองและดาวรุ่งลงสนาม แต่ด้วยคุณภาพทีมคงไม่น่าพลาด คำถามถึงแฟนหงส์คุณคิดว่า Arne Slot ควรใช้ตัวจริงเต็มสูบในเกมคาราบาวคัพรอบนี้ เพื่อการันตีเข้ารอบลึกๆ หรือควรเปิดโอกาสให้แข้งสำรองและดาวรุ่งพิสูจน์ตัวเอง และคุณเชื่อว่าอิซักจะยิงต่อเนื่องได้หรือไม่ หลังจากปลดล็อกประตูแรกไปแล้ว เคียซ่ามีลุ้น ยูฟ่ากฎใหม่ เปิดทางคืนชุด ucl และเรามีข่าวสำคัญที่เกี่ยวพันโดยตรงกับอนาคตของ Liverpool ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ และชื่อรายชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางก็คือ Federico Chiesa ทำไมถึงเป็นเคียซ่า และกฎใหม่ของยูฟ่าจะช่วยให้เขากลับมามีบทบาทได้อย่างไร วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกันครับ เดิมทีเคียซ่าได้ถูกลงทะเบียนในทีม Liverpool สำหรับการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เนื่องจาก Arne Slot ต้องตัดสินใจเลือกนักเตะภายใต้ข้อจำกัดของโควต้าต่างชาติ และด้วยความจำเป็นด้านตำแหน่งกองหลัง สล็อตจึงเลือกริโอ เอ็นกุโมฮา ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี เข้ามาแทนตำแหน่งที่หลายฝ่ายคาดว่าเคียซ่าน่าจะได้ การตัดสินใจครั้งนั้นสร้างความฮือฮามากทีเดียว เพราะการ drop กองหน้าระดับทีมชาติอิตาลีออกไป ดูเป็นเรื่องที่หลายคนคาดไม่ถึง โดยเฉพาะเมื่อทีมยังต้องการความหลากหลายทางเกมรุก แต่สล็อตอธิบายว่าเขาให้ความสำคัญกับการมีเซนเตอร์แบ็กเพิ่ม หลังจากพลาดการคว้าตัวมาร์เกฮีในตลาดซัมเมอร์ แต่แล้วสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อ Giovanni Leoni กองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี ที่เพิ่งย้ายจากปาม่ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประเดิมสนามในเกมคาราบาวคัพกับเซาท์แฮมป์ตัน ทว่าต้องถูกหามออกในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด เนื่องจากปะทะหนัก ผลตรวจในเวลาต่อมาระบุว่าเขาได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด และมีแนวโน้มต้องพักยาวไม่ต่ำกว่า หก เดือน หมายความว่าเขาจะหมดสิทธิ์ช่วยทีมไปเกือบทั้งฤดูกาล ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ยูฟ่าได้ปรับกฎใหม่ โดยอนุญาตให้สโมสรทำการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นได้หนึ่งคนในรายชื่อรอบแบ่งกลุ่ม หากผู้เล่นนั้นบาดเจ็บหรือป่วยหนักจนต้องพักเกิน หกสิบ วัน การแก้ไขครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อลดความไม่เป็นธรรมของทีมที่เสียผู้เล่นไปอย่างไม่คาดคิด และป้องกันไม่ให้ทีมเหลือผู้เล่นจำกัด จนส่งผลเสียต่อการแข่งขัน นั่นหมายความว่า Liverpool สามารถถอดชื่อเลโอนี่ออก และใส่เคียซ่าเข้าไปแทนได้ โดยกฎอนุญาตให้ทำการเปลี่ยนแปลงจนถึง matchday ที่ หก ของรอบแบ่งกลุ่ม ถ้ามองในแง่ของคุณภาพ เคียซ่าคือหนึ่งในนักเตะที่แฟนๆ Liverpool คาดหวังมากที่สุด หลังการย้ายมาจากยูเวนตุส แต่การถูกตัดชื่อออกจาก ucl ในตอนแรกทำให้เจ้าตัวไม่พอใจนัก ถึงขั้นให้สัมภาษณ์ว่าผิดหวังกับการตัดสินใจของสโมสร แต่ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในเกมล่าสุด เขาโชว์ให้เห็นถึงศักยภาพ การลากเลื้อย จ่าย และทำประตู จนคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์กับเซาท์แฮมป์ตันทำให้กระแสแฟนบอลเริ่มกดดันให้สล็อตพิจารณาอีกครั้ง หากเคียซ่าถูกใส่ชื่อ เขาจะกลายเป็นกำลังเสริมเชิงรุกที่สำคัญมากสำหรับ Liverpool ในเวทียุโรป โดยเฉพาะเมื่อทีมต้องเจอกับคู่แข่งแกร่งที่มักจะปิดเกมรับแน่นหนา
ในเชิงแท็กติก การมีเคียซ่าในทีม จะทำให้สล็อตมีตัวเลือกการเล่นริมเส้นที่แตกต่างจาก Mohamed Salah เพราะเคียซ่ามีสไตล์การเล่นที่ตรงไปตรงมา ยิงคม และยังสามารถปรับไปเล่นกองหน้าตัวที่ สอง ได้ ในแง่จิตวิทยา การคืนชื่อเคียซ่าใน ucl จะช่วยเรียกความมั่นใจของนักเตะได้อย่างมาก หลังจากเขารู้สึกว่าตัวเองถูกมองข้ามไปในตอนแรก แต่ก็มีคำถามว่าการเสียเลโอนี่ไปทำให้ทีมเหลือเซนเตอร์แบ็กน้อยลง และแม้จะสามารถใช้แอนดี้โรเบิร์ตสัน วาตารุเอนโด หรือแม้กระทั่งไรอันกราเวนเบิร์ชยืนแก้ขัดได้ แต่ก็ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการเปลี่ยนตัวใน ucl ครั้งนี้ลิเวอร์พูลควรใส่เคียซ่าเข้ามาเพื่อเสริมเกมรุก หรือควรมองหาตัวเลือกกองหลังคนอื่นแทนเพื่อรักษาสมดุลของทีม ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ เพราะนี่คือประเด็นที่น่าจะถกเถียงกันต่อไปในหมู่แฟนหงส์ทั่วโลก
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดีและเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.